วันนี้เราจะมาทำความรู้จักว่าวาล์วน้ำ มีหน้าที่ทำอะไร วาล์วน้ำมีหน้าที่รักษาอุณหภูมิของเครื่องยนต์ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าอุณหภูมิของเครื่องยนต์เนี่ยจะสามารถทำงานได้ดีตอนที่อุณหภูมิไม่เกิน 90 องศา นั่นคืออุณหภูมิของรถยนต์ที่ทำงานปกติดี หน้าที่ของวาล์วน้ำ เราต้องกั้นเป็นห้องสองห้อง ห้องหนึ่งก็คือฝั่งหม้อน้ำนี่คือหม้อน้ำสีดำๆคือหม้อน้ำส่วนที่เห็นเป็นอลูมิเนียมคือฝั่งเครื่องยนต์เพราะฉะนั้น เราจะ แบ่งเป็นสองห้อง คำถามคือว่าแล้ววาล์วน้ำติดตั้งไว้ทำไมก็อย่างที่บอกว่าวาล์วน้ำมีหน้าที่รักษาอุณหภูมิของเครื่องยนต์ รักษายังไงรักษาก็คือ เมื่อเครื่องยนต์ เดินเครื่องอยู่หรือว่าสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ ระบบ น้ำ มีอุณหภูมิเย็นเพราะฉะนั้นน้ำจะปิด ท่อทางเดินของน้ำ น้ำในรถยนต์จะไหลเข้าสู่เครื่องยนต์ด้านล่าง จากหม้อน้ำสู่ด้านล่าง แล้วไปวนในเครื่องยนต์ผ่านลูกสูบผ่านกระบอกสูบทั้ง4สูบแล้ววนกลับมายัง ท่อบน นั่นคือวัฏจักรการทำงานปกติเพราะฉะนั้น วาล์วน้ำเนี่ย โดยปกติแล้วมันจะอยู่ด้านท่อด้านล่างของเครื่องยนต์ก็คือท่อด้านเข้าของเครื่องยนต์ส่วนท่อนี้จะเป็นท่อออกจากเครื่องยนต์เพราะฉะนั้น โดยส่วนมากแล้ววาล์วน้ำจะอยู่ที่ท่อด้านล่างแต่รถยนต์คันนี้วาล์วน้ำที่อยู่ข้างบนก็คือตรงนี้ เพราะฉะนั้น วาล์วน้ำจะกักน้ำ ให้วาล์วที่อยู่ในเครื่องยนต์ร้อน แต่น้ำในหม้อน้ำเย็นเพราะฉะนั้น เมื่ออุณหภูมิได้ปกติ เดี๋ยวเราจะไปสาธิตให้ดูที่เมื่อกี้ ในกระทะแล้วมันจะเปิดเพราะฉะนั้น เมื่ออุณหภูมิในห้องเครื่องยนต์มันร้อน ได้ที่ วาล์วน้ำก็จะเปิด เพื่อให้น้ำไหลจากเครื่องยนต์ เข้าสู่หม้อน้ำท่อบนแล้ววนกลับไปยังท่อล่าง ก็คือน้ำที่มีความร้อนสูงเนี่ยก็จะถ่ายเทมาอยู่ในหม้อน้ำ ส่วนน้ำที่มีความเย็น ก็จะไหลเข้าสู่ท่อล่าง เข้าสู่เครื่องยนต์ เพื่อพัดพาความร้อนที่อยู่ตามผนังกระบอกสูบตามชิ้นส่วนต่างๆที่กำลังร้อนอยู่ ออกมาอย่างด้านนอกโดยมีพัดลมระบายความร้อน ในขณะเดียวกันรถยนต์ก็จะวิ่ง ลมส่วนหนึ่งก็จะทะด้วยการวิ่งเข้าหาตัวรถ และนั่นคือ หน้าที่ของวาล์วน้ำ